สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดริปกาแฟ สูตร ของผมเอง นะ เรามาเริ่มกันเลยก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ ไอ้ เนี่ยฮะต้ม ต้มน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้อุณหภูมิเนี่ย ได้สักเก้าสิบองศา อ่ะแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเราเราจะมาลอง มูนสโตนกันฮะเม็ดกาแฟจาก ไร่เฟิร์สวัลเล่นะครับของคุณเอกสุวรรณโนดอยสะเก็ดเชียงใหม่
ว้าว
สูตรผมก็จะใช้ เมล็ดกาแฟที่สิบห้ากรัมนะครับ เมื่อเราได้เมล็ดกาแฟสิบห้ากรัมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาบดกัน ผมปรับผมปรับเบอร์ให้เป็น เบอร์หยาบเอาไว้ละ เสร็จแล้วครับ เอาแล้วน้ำเราก็เดือดเสร็จพอดี โอเค กระดาษดริปครับเราก็ใช้ของฮาริโอเหมือนกันนะครับ ก็ เราก็ล้างกระดาษหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็เอา เมล็ดกาแฟที่เราบดนะครับ ใส่เข้าไป หอมมากเลยครับ แล้วก็น้ำที่ต้มเนี่ยผมจะใช้สูตรน้ำน้ำธรรมดาน้ำกรองเราเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็อีก อีกครึ่งหนึ่งผมใช้เป็นน้ำแร่นะฮะเพื่อรสชาติของน้ำที่ดี มา เนี่ย อุณหภูมิได้ที่เก้าสิบองศา เดี๋ยวเรามา ดริปกันเลยนะครับผมจะใช้สัดส่วนหนึ่งต่อสิบห้านะครับหนึ่งต่อสิบห้า ก็คือถ้ากาแฟสิบห้ากรัมก็จะได้น้ำที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะให้จบที่ราวๆประมาณสองนาทีครึ่ง นะตอนนี้เราก็ เริ่มกันเลย แล้วก็เติมน้ำสองเลย ดริปช้าๆครับ หมุนเป็นวงกลมให้ ให้ทั่วให้ชุ่มเมล็ดกาแฟ ของผมใช้เวลาเลยไปนิดนึง นะฮะ ประมาณสองนาทีห้าสิบ แต่ก็ หมดนะฮะก็จะให้ดูนะว่า เมื่อถ้าเราดริปได้เวลาที่ดีและเมล็ด ที่บดความหยาบกำลังพอดี หน้าตาของกาแฟที่เราดริปเสร็จจะต้องออกมา หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ แห้งๆอย่างนี้ สดชื่นครับ และ ถ้าจะให้ ได้อรรถรสกว่านั้น นะฮะ อย่าลืมทานคู่กับ ทุเรียน freeze dry Color ไทยซีซั่น แบบนี้ครับ อร่อยครับ ลาท่านเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ